สบายดีไปแล้วลูกพ่อจุโกจุโก กินดิลูกกัดกิน จ้าก่อน เอามีดปาดมีดปาดเอา อย่าปาดฉัน ปาดใช้กระโตกปาดใช้กระโตก ปาดใช้กระโตก เงินเอ้ยมาปาดหุ้งให้หลานนะเงิน หลานอยากกินนะเอาสันมันปาดเลย มึงแน่มึงแน่เอาสันปาด อยากบ่ เป็นยังคืออยาก แต่เก่าคือบ่อยาก หึ เมื่อยน้ำเจ้าเลยบอกให้ไปอาบน้ำไม่จะว่าอยาก เมื่อยน้ำเจ้าเดบิวเอ้ยอันนี้ อันนี้แหละเมื่อยน้ำเจ้าเลยอันนี้อุ้มก็ให้อุ้มก็ให้นี่กะ
อย่าให้เจ้า
บอเจนนี่
อย่าให้เจ้างวดงวดงอนให้ชาบัวงอน
เจนนี่เอ้ยเมื่อยน้ำเจ้าเด้อันนี้
ปวดงอนโลดนี่
ฮะ เมื่อยน้ำเจ้าเลยอันนี้
ไปอาบน้ำนะลูก
บอ
ไปไปอาบไป
ไม่เอื้อนเมื่อยน้ำเจ้าเลยอันนี้อุ้มก็ให้อุ้มก็ให้นี่
ฮะ
อยาก
กินมังหงก่อนอันนี้ อ่า บ่เมื่อยน้ำเจ้าเลยอันนี้
อ่ะ
อ้าวเบิ่งกันยัง
จะเบิ่งคักเว้ยมาเอ้ย
เอาเจ้า
มาหน่อยเอ้ย
เมื่อยน้ำเจ้าเด
เมื่อยน้ำเจ้าเลยอันนี้
้
เจน เจน
ใช่ไม่ถูกนะ
เจน
ใช่ไม่ถูกนะ
เจน เจน เจน
ปูน
เจนเจน
พัก
เจนี่เอ้ย
เจน เจน
ไปตู้ห้อง
ซึ่งดิ่งอยู่ดิ
มันเบิ่งนะ
โอ้
ลูกกูลูกกูลูกกู
ตื่นอ่าจะตื่นแล้ว
ตื่นเนาะ ไพ่นะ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 นะ
ตื่นแล้ว
ไพ่นะ
จะย่านปะ
ตัวเราเห็นตัวมือเอาด้วย มันเสียกัน
อ่ะหลับตาเฮ้ยหลับตา
มามามาเหรอเห็น
อืม
เออมามา มาแม่มา มาแม่มาลงมา มาบ่
เอ
เอ
อ
อ
หูหัวจักหูจักห้อยเราง่ายแขนไปเนาะ เด็กอ่ะ
คันคนอื่นเพิ่นบ่เคยเห็นหน้ายังไห้แต่มื้อนั้นไผมามื้อนั้น
อ่าเดิม เดิมตีน
จะปะ
อันอันนั้นเด้กับอัน
มาโอ้มโล
ไปนะอันชาจูมชาจูมอุ้มก็ยังให้
ให้
เออ
นี่เคยเห็นหน้าเด้
เจนเอ้ยเมื่อยน้ำเจ้าเลยอันนี้ให้แต่มูเลาะอันนี้อย่าขี้อูน้ำประตูบุจักอันนี้
ได้ดูได้ดู
เอากินนี่
ฮ่านะจ๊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 ะ
เพิ่นอยากเลาะข่อยบ่ายนั่งโลนี่ผักเขือควัดเก่า
อย่าขี้รถ อีไรขี้รถน้ำประตูไอ้ขี้อูน้ำประตูบุจักอันนี้ บ่
ขี่จะบ่ได้ดอกนายามเพิ่นมีเนี่ย
ไอ้ขี้ โอ้
นายามเพิ่นมีเนาะ
อืม
เอ
อ้าว
้ย เอ้ย
มากินแหนลูกหล่นไป
ไปอาบน้ำมาลูกอาบน้ำบ่
อาบบ่ลูก
อ่าได้สิไปเลยค่ะไปแม่ใครสิไปอาบมาให้
อามาสิไปอาบให้นี่มึง
เอาแพ้เขาเด้อตุ่มเด้อ
ใช้ลูกแพ้เจ้าน่ะ
พี่แพ้พี่เอามาพี่นะ
อาบบ่ลูก สะออนแต่ผักหอมอยู่นี่ งามบรีรอ น่าเตี้ย
เอาสร้างอย่างนี้ลูก
อาไม่ลูกช่าง
เอา
ช่างไอ้ช่าง
เอา ไป ไปอายไปเข้าห้องน้ำนี่นะ ยังมาลูกใส่เกิบใส่เกิบ อ้าถาทีคือจิบว่าบ่ได้ยินไผเลยนะ
อืม บ่แบบ
เออ
อยากหลีกอยากอยากหลีกอยากเว้นแบบมัน ไปอาบน้ำหาเห็ดกิน ไปไปหายาให้อาทิตย์ไปอาทิตย์บ่สบาย นี่บ่
ยา ยาตัวยัง
ยายากินนะ
เอา เอาชียา
เอาสีสีเขียว มีบ่
ไม่รู้
ฮะ
มีปะ
มีบ่ มีบ่ล่ะ ป้ามึงหุงแพ้มาเนี่ยตุ แพ้มานี่ไป
คือออกมาแล้วเราเรียกว่าวิว
บบิวแพ้มานี่หุงนี่
นี่คือมาพี่หอยอ่ะ
คือไงกระดกกระเดียแท้
นี่เห็นแต่นี่นะ
แล้ว
เห็นแต่
เห็นแล้วอันนี้บ่ลูก
เนี่ย
อันนี้อันนี้หนึ่งแผง
เป็น
ถือ เอาเอามาให้ทิศ นี่ยัง นี่หนึ่งแผงอ่ะ นี่คืออะไร
อืม
โอเค
มีอ่ะ
เอาซ้ำนั่นแหละ
ของไอ้เจ็บอ่ะ
เมนไอทิดเป็นไข้
บะ
โดย ช่างน้อยช่างน้อย คุณน่ะป้าพิงเมื่อไหร่
จะมาเตือนนะ
อืมป้าพิงเมื่อแล้ว
มาเตือน
ป้าพิงเมื่อแล้ว
แม่ ไอ้ ขวบเอาเลยนี่
ขวบบ่ บ่เตะไปรถบ่ เตะไปรถเป็นยัง
สิเดินน้ำนะ
เตะไปรถเป็นยังนี่
เอายาไอ้ชี
โอ้คือหวนอยู่นี่
เอาเอาเอาเข้า
โอ้ย
ยังนะ ฮะ บ่ เมียคือย่างรอบอีกนะ
โอ้ใช้ถุงยาง
โอ้กินนี่มาแต่หัน
อ๋อ โอ้นะอย่างเงี้ยแง่แง่อันไม่อยากน้ำเลย
ว้า ว
โอ้ยน้อง
โอ้ยลูกสาวค่อย
กินอยากกินมังหุ่งกินมังหุ่งก่อน
สบายดีคุณแม่
คุณแม่ก็พลัง
เป็นแต่ตายได้คุณแม่
เพื่อนไปจำนะ
ว่า เออมีแต่ปอกแล้วจ้ะ มีแต่แต่มีแต่ปอกแล้ว
ใช่แรง
ตอกแตก
แรงจะต้องมาแซ่บแรง
โอ้ขอบใจเอาไปวางไว้ให้แม่ว่าวางไว้โต๊ะ สร้างเถาได้เว้นสร้างน้อยได้นี่
เนี่ย
อย่า
ฮะ ยา
มันข่อยเขานี่บ่ได้ด้วยอ่ะ
ไปอ่ะ
อันนั้นปิดเครื่องเปิดไหม
มา
อืมของฉันก็เป็น
คอยกูเว้น
เป็นบ่
ไปมันทั้งสองเครื่องได้กิน
เป็นคือกัน
อ่ะจะคิดว่าก็แต่เว้นมันเขาไปยามใดก็บ่ได้
อืม
อื
ยามใดก็บ่ได้
มทำไมไม่ถามเพื่อนนะ ฮะ
สมองไม่มีแล้ว
อื ม
สมองหาย
สมองไปอยู่ที่อื่นแล้ว
บอก บอกมูเศร้านี่ให้มูเศร้านี่ยังบ่จำอยู่ จัง
หายไปทำอีกอ่ะ
ให้เรา บ่ได้มากก็ให้เลย บ่ได้มากกับบ่แม่นว่าบ่ให้แล้วให้เลย
ไปลูกไปไปไป
ให้เลย
บ่ได้กับส่วน
อาบน้ำไปไม่อ้วน
ไปลูกไปไปอาบน้ำไปไม่อ้วนอาบให้ไปให้ไม่อ้วนบ่อาบให้เรื่องเงิน
แม่
<laughs> ไปจ้ะ <laughs> เอาช่างเถ่าไปแม่น้ำก่อน <laughs> ฮะ ล้างหัวพ่อ พ่อเขาบอกให้ล้างหัวพ่อ แน่ปะนี่ ไปไม่ใบนี่ ใช้ใหญ่เลยนะบอกดิ นะลูก โอ้ยว่าสิไปเอาม่วงมากินแน่นี่ จะปิดบะแรงม่วงนะ
ยังยังสวนน่ะ
ลายบ่
ได้อยู่ ยกแค่
ดอกทำไม
เปียกกันก็
เอาไว้ก้อนแพจ้ะ มา ไป ป้าผักหอมมันจะเป็นงามคักงามแน่เด้อ
ลูกไม่อ้วน
ฮะ
โอ้
งามเนาะ งามบดีหรอ
หมู
กกงานนะก้มเกาะบ่
ใช่
นี่โอ้มีกบมากระทัน กบกระทันเด้
ใช่
กบที่มันตายนี่ ผักเพลว
อ้วน
โอ้ย
อ้วน
จ้า ลูกสาวข่อยย่างเลย ลูกสาวข่อยสิพาไปเอามะม่วงก่อน ใช่ไปใช่ไปทางไหนลูก โอ้ต้นนี้ก็เริ่มเป็นหมากแล้วเนาะ คือดีแท้ว่ะ คือดีแท้ลูกชาวนี่ เฮ้ย ทางไหนลูก ไปทางไหนไปทางไหน ไปทางไหน ใช่ อืม โดย
นิดหน่อยนะ
รถใหญ่ยังนะรถใหญ่เฮ็ดยังนะ เพิ่นเฮ็ดยังนะคลึงครึ่งข้างนะลูก โอ้ โอ้ ลูกเหาะอืมใหญ่ได้นี่ ให้ปิดมันนี่
มัน
ฮะ
ดม
โอ้ดกเลย
เอาปะ
ระวังยางมันได้ดอกระยางอ้าวมากกนี่ยังดกนี่ แต่ยังน้อยอยู่กกนี่เนาะ
ก็ชินไงไปเลย
เออ อ้าวระวังยางลูก ปิดลงปิดหัวมันลง โอ้ เอาหมดดึงดินลูกไปพู โอ้ตัวนี้ปิดก่อน มันดกพดเดี๋ยวมันสิ มันจะไปจับ โอ้ ต้นนั้นให้ปิดบันบัด อยู่ว่าปิด ให้จะปิด อ๋อ ได้สองหน่วย มาลูก
อย่างมันบอก
อืมไปก้มก้มหนามันลง ก้มหนามันลง ที่ต้นนี่ ต้นนี้หมกม่วงที่สีแซ่ต้น นี่
ก็ชินไงได้ได้เนี่ย
น่ะหน่วยนั้นใหญ่แล้วหน่วยนั้นอุ้ยสองหน่วยใหญ่แล้ว โอ้หมากหมากหมากลายได้ต้นนี่ ต้นนี้หมากลายได้บิว เนาะ นี่นะสองหน่วยนี่แล้วบิว ปล่อยปล่อยให้มันใหญ่ก่อนจังหน่อยจะมามาเอาเนาะ จะมาเอาไปกิน เออเออเช็ดชัดละลูก
อ่ะมันติดเทอร์โมวิ
ฮะ แล้วท่านยังจะอาบน้ำอยู่ อาจะไปเช็ดจะหนาเลยมาวันเช็ด นี่ เอา อุ้ย อุ้ย ผมก็แต่มีอ้วนชะหายตะกี้มันบอก บริษัทเลย ไปจ้ะไปไปอาบน้ำไป ไป มีอ้วนศีรษะ
ไปนั่งเลยปะ
ไป อ้วนศีรษะให้ เจ้าเป็นวัดบ่นี่
แม่
เอาคือสระผมจ้ะ เขาคือให้เจ้าสระผมจะเป็นวัด ฮะ สิบ่เป็นวัดตื่มบ่ ฮะ
นี่นะเป็นรถ
ตะกี้เป็นวัด บัดนี้บัดนี้เลยค่ะเศร้าแล้ว
อืม
ยัง ก็เป็นหึงแท้ เป็นให้ยังหึงแท้ คือบ่เศร้าจากเถื่อ ฮะ จะเป็นหึงโพด ไป บ่มีใดเป่าผมบ่ ล่างนี่ล่างมากนี่
อยู่
มีเฮาสระผมก็ต้องเป่าผมให้มันแห้งไปยัง อันล่างบ่ ล่างบ่หมากนั่น มาล่างไหม ล่างอยู่นี่บ่หรือไปล่างอยู่ข้างหน้า ฮะ อืม ทุก โอเค ไปบัด
อู้ งาม
อืม โอเคบัดนี้ไป ไปอาบน้ำบัดนี้อาบน้ำแล้วก็ ในวันสินั่นให้ ใช้ทงเสืออีกบ่ใส่ก็ยะบ่เผาใส่
เปียก
วางไว้ก่อนเออไป เสือเขายังสิถอดอยู่วะ อาบน้ำบ่ อาบน้ำสระผมแล้วไปโยอาบกับบ่อาบ
โอ้ยน้องสาบ
ให้ไม่อ้วนอาบให้ สระผมกับสระก็แต่ไม่อ้วนสระให้พวก
อืม อืมดู
ฮะ
อืมดู
เราเป็นยังลูก
ดู
ฮะ
เป็น
เปิดประตู เราเป็นยังงั้น ฮะ เราเป็นยัง
ลูกสุดท้าย
อือว้าวไปที่ไรอ่านเงินหน่อยใจเด้อไป <laughs> เร็ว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 เขาเฉียนเขาเฉียน
เอาไป
เลือกชุดใส่เด้อ อาบน้ำแล้วแหละไม่วันอาบให้เรียบร้อยแล้วไปแล้วป่ะเนี่ย โอ้เผื่อเพนสิงามเนาะ
เขาว่า
ปวดจะเฮ็ดเฮ้ยบ่ได้ว่าหยัง
จงเขาว่าอันนี้
โอ้ มึงแน่ลูกสาวคอยนะคอยอาบน้ำให้แล้วมัน คอยเปียกเบิด
อืม แบบ
ให้ถือฟักบัวท้าผัดฉีดให้คอย
แบบนั้นก็อาบให้แต่ละเดือนก็
ไปว่ะ ตกลงแม่สิอาบให้ลูกหรือลูกสิอาบให้แม่นี่วะ เฮ้ยเมื่อยน้ำเด้อันนี้ เมื่อยน้ำคนน้อยนี่เด้นี่ เมื่อยน้ำคนหูเล่ๆนี่เด้นี่ ก็หูเล่ๆตาโลโลนี่อ่ะ <laughs> ก็ยิกไปข้างนึง ว่า เมื่อยน้ำคนเด้อันนี้ เพิ่นห้องก็เสียงดังขนาด
บ่เมื่อยดอก บ่เมื่อยดอก
อะไรเพิ่นห้อง
บ่เมื่อยดอกลูก
ว่า
เมื่อยดอกลูก
ว่า อีช่างเด้อันนี้คนน้อยนี่อ่ะ อีช่างเด้ เฮ็ดแกได้อยู่ ว่า อืมแซ่บบ่แซ่บบ่กินมื้อนะแซ่บบ่ อ่าเดือดใจใจ แซ่บบ่
นี่แต่รถไถเขาเข้ามาทุกคน
เฮ้ย
เบิ่งแน่จะสุดผู้ เจนี่
เอ้ย
เจนี่เบิ่งคือคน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 เฒ่า เจนี่เบิ่งเบิ่งคือคน
หลานวิตุหลานวิตุอ้ายอันนี้คือกันคักแท้เลยอันนี้ บล็อกเดียวกันเลยอันนี้ฮะ
คนมันช่วยตู้เพราะแพ้
เอาละ บล็อกเดียวกันเลยอันนี้นะ
ตุ้มเลย
เฮ้ยมันจะหนาวเลยเนาะลูก มันจะหนาวเลยนี่เนาะ
ก็บ่ได้เขามือแน่สินะมันก็บ่ได้อมมือแน่
จิบใจได้ทำนี่
เออ
กินยังกินยัง กินยังฮะ ฮะ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ได้ข่าวก็ตกแต่งมาให้คือเปลี่ยนบ่คือหน่วยเลย
มึงเนี่ย แม่นเดือฮะ
นางบาทนี่
อยากไปเลยดื่มอยากไปเลยคนนี้นะ อยากไปอยากหวนอยาก งาง อ่า
เดินไปลูกไป เดินกุ้นกุ้นไป
นางเห็นคือเสียงแอะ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 เนาะ
เดินกุ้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 นนะ อ่า
นกแพนกวินนั่นแหละจ้ะ
มันก็คือว่าคนคือเอิญเอิญอยู่ลี่นี่
<laughs> ว่า ไอทิดว่าอัน
เก๊ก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 
ไอบิวว่าไอทิดว่าไอทิดยาง เอ๊ะเอ๊ะคือนกแพนกวินนี่ว่ะแบบไรนกแพนกวินนะว่ะ บ่แม่นเจ้าของบ่คือนกแพนกวินนะว่ะ <laughs> ก็ได้ไอทิดคือนกแพนกวินแน่
ไปมามาพี่เด้อพี่เด้อ มาเป่าผมมา
มีมีไดเป่าผมอยู่บ่ เป่าให้มันเนี่ย นั่นเป็นวัดหัวมันนั่นแห้ง มันยังว่าอัน บอกว่าสระผมมันว่า เป็นวัดเด่นวะ เขาเป็นวัดมันวะ ไฟตู้นะ
เฮ้ย
ขับรถกิน
จะระเบิด
น้องเรียกมึง
อ ไปเมื่อไป ทำแล้ว นั่งนั่ง อยู่นี่บ่
ตาดินนั้นเออบิวน้องบิวอ่ะ
อยู่นี่บ่ อืม นานเขาเมื่อพระเพิ่นบัดนี้ อยู่ผู้เดียวเพิ่น นานเขาเมื่อพระเลย เอื้อพระลูกเช้าข่อยและอันนี้ นี่เนาะเงิน อย่ามาว่าข่อยป้อมได้นะแม่ ข่อยแค่ สั่นซื่อๆเนาะข่อยบ่ได้ป้อมได้ เนาะ ข่อยขีดดังๆได้นี่ข่อยบ่ได้ป้อมได้นี่ก็เลย
อยู่ใช่
ข่อยบ่ได้ป้อมได้นี
อยู่ใส่เนาะอู้
่ ช่างเด้ เจนเลย
เฮ็ดอะไรกับพ่อใจติ
อ่า
เฮ็ดอะไรกับพ่อใจบ่นางหมอ
แต่หืนน่ะ
ขอขันไปยอง
อืม
อยู่น้องขอ
พอได้หืนเนาะนี่ฮะ
มันเบิ่งคือคนใหญ่เนี่ยบ่
ได้หืนได้ชูดิกินมือนี่ อืม
คือคนจักควมเนี่ย
อืมอืม ปัดเพิ่นนั่นก็อ้า
ไปดอก
เห็นห้องเอาละ
คนเอาเอื้อมากับได้อุ้มเนี่ย
อืม
เอื้อมากับได้อุ้มแล้ว
เหี้ยไม่อ้วนเด้อ
เอ้ยห่วงอ่ะเอ้ยก็ห่วงอ่ะ
อือหือ ของนี่แนว
เอ้ยห่วงประตูยังแตกบ่ได้อุ้มชับหยอกชื่อยังแล่นมา
อ่า
หยอกคือยังหนาบูดเดียว
ลัดเลย หยอกชื่อเพิ่นยังแล่นลัดเลยพูดเห็นบ่นี่เนาะเสียงรถอ่ะ
ไปแล้วเมื่อ
ใส่มาเด้อ
ไปอุ้มอยู่ดีก็ยังห่วง
อืม
บ่ได้อุ้มไผนะ ตู้อุ้มก็บ่ได้บายบ่ได้
ว้ายเผ็ด ย่างกัน เต้นนี่ไปได้สิ
อืม
ญาติกันนี่ได้เนาะผู้นี้ผู้นั้นกระโดดใช่ผู้นี้กระโดดใช่เด้
ติดได้ยังดีกะบัดประตูจะอุ้มให้อุ้ม
อืม บัดให้ประตูอุ้มเนาะ
ประตู เออย่างมาหาลูก
แต่ใดมาได้เห็นว่าเราไปไปประตูเพิ่นให้อุ้ม
เอ้ ยเฮ้ยลูกหลานเลย
ไปผู้อื่นแบบบ่อยากให้อุ้ม
จักวะเนาะ
อืมจักแหละเรานาง เจนนี่เห็นประตูยังเดียวน้ำเชียว
เออ
แล้วย่างนี่เชียงย่างชื่อหมกโบหมก
ใช้ลูกใช้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช้ลูกใช้ ใช้
เนี่ย
ใช้ใช้
เนี่ยมันมันกำลังเถียงกับประตูอยากไป
เฮ้ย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 ไปใช้ลูกไปใช้ไปใช้
อย่าประตูพายางแล้วดีล่ะ
ไปใช้ไปใช้ ไปใช้ลูก
อืมอ่า
มันกืนนะมันกืนไปกืนเด้อนะ มันกืนไปเด้อนะกืนนะนะ
โอ
อย่า
้
เอ้ยเป่าผมบ่เอ้ย
เป่าผมในห้อง
อย่าอย่าอย่าลูกอย่า
เออ เอ้ยบิวไปเป่าผมละ
ไปให้ นี่ป่ะไอ้ปินนี่ป่ะ
อาบน้ำสระผมให้กิน
ปินป่ะ
กดปอดกดปอดที่หูเละๆหน่อยๆดิ หูเละๆหน่อยๆขี่หลังปิ้นไป
โอ้ยเนาะ
ลายเดียวกันเลยเงินของเขา แต่ว่าคนละสี
ตอนแรกก็เชียงชีนั่นแหละ จับสีนั่นได้ก่อนเดี๋ยวเอาสีนี้
อืม ก็ใส่สบายเนาะ
เฮ็ดได้จะดูเฮ็ดได้ค่ะ
แง่ ควายน้อยห้องแง่
เดี๋ยวว่าเงินน่าจะไม่ต้องจะไปอาบน้ำ ทำแล้วสินะเอา
คนหนาว
ว้าบอกว่า ปุ๊บ เฮ็ดได้ไหนก็ยังไม่ได้พอใจบ่
ทำแล้ว
ยัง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 
เออต้องแบบฉันวะอยู่กับเงินเอาเงินต้องเฮ็ดจังฉันเนาะ
โอ้
อ่า
ตุ้มตุ้มตุ้ม
แข่งก็ได้อยู่นะ
อืม คืนเด้
เหยียดทิ้งนิ่งอยู่
คืนนี้อยู่ฮอดเขาดาวบ่เฮ้ยคืนนี้อยู่ฮอดปีใหม่ได้บ่
ฮอดแล้ว อยู่ปีกายนี่จนฮอดปีนี้
อืม อืม
<laughs> อยู่ฮอด
จักโมงนอนคืนนี้
ข้ามปีตีหนึ่ง
อยู่ฮอดปีใหม่เลยข้ามปีเลย
เฮ้ย ข้ามปีเลยอดเอาแล้วฮอด
โอ้ ขอพา
ข้ามปีชั่วโมงแล้วเฮากันไร
พากันบ่ได้ไปทางนอกบ่คืน
บอ มีแต่อีนี่กับอันนั้นแล้วกับ มิกแล้ว นอนางเนาะสุดท้ายก็ไปหมดเลยเหลือข่อยกับนางเย็นและไก่พา ป้าจอยลุงบุญป้าโจม นี่ป้าจอยก็เราไปหน้าพูเราไปกินอยู่หน้าพู
โอ้
พาไล่เจ้าเฮือนหมดนี่นะ
โอ
ป้าจอยลุงบุญไปออกหน้าพู
้
นั่นแหละ เออ
มันเต้นลูกเต้นเออดึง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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยดึงตึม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 
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ่า
มึงมาเห็นไปสิเห็นสิ เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 
เนี่ยเลยช่างเลย
เห็นป่ะ
เจนเลย ไม่ช่างเป็นตาหืนแท้อันนี้
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตืดตืดตืดตึง
ว่า ยองแน่ยองเพื่อปลาลุงแน่ว่ะบ่ยองเพื่อแน่เด้ออันนี้ยอ
อ้อม
งอันนี้ยองมันเลยไอ้ตัวน้อยๆนี่ยองมาเลยอันนี้
เด้อนางเด้อเดิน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 
ว่ะ
เจ้าเขาลาก็แม่บ่ลูกคืนนี่ เขาลาก็แม่บ่ลูก
เจ้าขาวดาวเจ้าเจ้าเจ้าขามปีว่าเมื่อคืนนี่ฮะ เจ้าขามปีบ่ลูก เจนเอ้ยเจนนี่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 เจน
บ่มีปีเนาะตะกี้เนาะบ่มีปีเนาะ ไปตัดปีกล้วยมาเด้
ฮะ
ขามปี
ข้ามปี
ไปตัดปีกล้วยมาย่างขาม
ตัดปีก็ว่าเลยย่างขามบ่
บ่ได้เห็นเฮากันเนาะ
สวดมนต์ข้ามปีนะโมตัสสะแล้วก็ข้ามปี
ขามปีบ่บ่
เฮ้ย เฮ้ย
เด้อเด้ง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 ตุ้ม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 
เฮ้ย สั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ็ดอะไรก็บ่สัตว์
โย
น้องอยู่ช่วงนี้อันนี้อีอ้วน อีน้องบ่นี่
อืม
บ่แม่นว่ามีสองโตผัว
อืม
เดี๋ยวเขาปิดหลังให้ก้นใหญ่ให้มีวัน อยู่แล้ว
ช่างจ่วงเนาะ
เออ เจ้าอยากได้บ่ลูกบ่เพิ่นว่า
อืม
ก้นใหญ่แท้เพิ่นว่า
อืม
เจ้าอยากได้บ่บ่เพิ่นว่าได้อันนี้ค่ะ
เอาอันพุงเพิ่นหุบเด้เขาถามอ่ะวิวจะไปเฮ็ดได้พุงเจ้าก็หุบลงเลยบัดนี้บ่ขึ้นเลยว่ะ
อืม
อันจะมักพุงอันหุบบ่ดื้ออันว่ามักพุงต้นมักพุงหุบเพิ่นว่ะเอาพุงต้นเป็นหยังอยู่ยากเพิ่นนะ
อันนี้เลยมักฟุ้งฮบว่าเลยฟุ้งต้นนี่กะฮะฮะฟุ้งตุ้มหรือฟุ้งต้นนี่กะฮะดึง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 
ดะดึงดึงดึงดะดึงดึง
ดึง
โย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 เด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 ฮึดฮึดฮึดตึง
ดึง
ตึงตึงตึง
ควรกว่าเลยเลยก็จับจะก็จับก็จับจนเมื่อยก็จับก็จับจนเมื่อยนี่นะ
อืม
ก็จับ กินจ้ามันไปเลยเนาะ
ฮะเปิดเพลงเนี่ยตึงตึงตึง
โอ้ ไปโดนช้าของนาย
ปวดงานโดนให้ไม่อ้วนชาหัวบีบงานโดนง่าย
ดีกี่แตกอ่ะแตกอ่ะ
ง่ายอ่ะ
แตกปะกี่แตกปะ
มากินนี่เนาะ
กี่แตก ดีกี่แตกนะ
พูนเอื้อยออกมาเดี๋ยวพูน
ว้าวสวยแล้วนี่ว่านี่อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ป้ามันมันเน่าเดี๋ยวบ่ลูกมันไข่เจ้าน่ะ
เบิ้งเบิ้งผมมา ผมสวยเงางาม
เย็นเย็นเย็น
ไพ่ชาให้ไพ่ชาให้ ไพ่ชาให้
เย็น
ไพ่ชาให้นี่ไม่อ้วนทาน
นี่บ่ให้ไม่อ้วนนี่ไม่ดู
ว่า อัน อันบิวเมื่อกี้นี่นะจะว่าอะไรนะว่าในห้องน้ำว่าบิวอะนะ
บ่ไปอะไร
ว่าว่าบิวอะนะ
บ่ไม่อ้วนจะว่าในดูท้องไม่อ้วนมันเป็นหยัง
ว่าบิวเป็นไง
ไม่น่า
ก้นก้นเลย
ไง
ก้นเลยก้นยังไง ทำไมพูดอย่างนี้บอกดิโอ้ยอย่ายุ่มผมแม่นะ อ่ะอ่ะ ไม่อ้วนถามเจ้าว่าอย่างหน้าเงินนะ อันหน้ามันนี่ดู
เจ้ายังว่าเงินว่าหยัง
เอาเงินถามเนี่ย
ความลับโดยเจ้านี่เด้อ เจ้าว่าหยังลูกว่าเอาเงินเจ้าว่าหยัง
เจ้าอย่างลูก
ความลับโดยเจ้านี่เด้อ
ยัง
บอกเอาเงินมาโลด
ยมผมยมพ่อ ไม่อ้วนยังไงฮะ เอาผมไม่อ้วนไปกิน ฮะ โอ้ โอ้โอ
น้องบิ้ว บอกมาดิเจ้าว่ากับเอาเงินบอกหยัง
ว่าอย่างลูก
คือแก้ไปซะสิไม่นั่นดูแก้ใช้ถ้วยพุ่นมันจะบ่เปื้อน
ขี้คอ ขี้คอ
อ้า
ไอ้ขี้แน่
เจ็บ
โอ้ย เอ้ยบ่ให้ขี้ได้ลูกเอ้ยบ่ให้ขี้
เจ็บปากเลย
เจ็บป่ะโอ้ยน้องตัวเท่ากระปอมนี่ก็ได้
อืม
เจ็บป่ะเห็นนั่นแก่บอลหางานให้ หาเงินบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
มันบ่มีงานบ่
หางานหาเงินเฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้ โอ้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 ลูกสาว
ดิดดิ้วดิดดิ้วดิดดิ้ว
สงสัยอยากนอนเบิ่ง ถ้าถ้าอุ้มบ่อยู่สินะ
ปู ผ่าจะพู
ใช่เฮ้ยอันนมเพิ่นนะ ลูกนมลูก
อืมข่อยใส่นี่ข่อยลืมหอกเลยข่อยพายกินนี่ เนี่ยเอา
อืม อ่าเงินนี่ลูกอ่าเงินนี่ ลูก มัมเด้อลูกเด้ออือลูกเด้อ อีหละเป็นคนหูเด้อ อีหละเป็นคนหูเด้อลูกเด้อ
ตู่ว่าไงนึงจะกลายมาเนี่ยอ้าวพี่เนาะ
อืม
บ่นั่นน่ะเพิ่นเข้าไผอีซูนี่
เป็นยัง
โอเคตู่มาเต็มมาเพิ่นเพิ่นสรองปีใหม่แล้ว
โอ้ตู้อันเพิ่น
อืม เต็นก็สามสี่อัน
เด้ค่ะก็แกะไปชั้นนะฮะเด้ฮะเด้ ฮะเด้ก็แกะได้เลยเด้ค่ะ
อืม อืมจุดเอาตัวนี้ออกบัดนี้
อ่า เฮ็ดอันอันชบเฮ็ดปูดออกมา
ชอบดูนอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเบิ่งเบิ่งฮะ
เปิดออกมาฮะ ไม่งามนะมันไม่งามหรอก
ไม่สวยเลยลูก
นะ
อืมหุ่นนี่ขั้นนี้
อีหละเป็นคนหูเด้อเด้อ
คือหุ่นดีจะคือหุ่นดีบัดนี้ลูก
อีหละเป็นคนหูเด้ออีหละจะได้บ่คนใหญ่คือไม่วัน ไม่ไรเป็นยัง มันเป็นยังคนใหญ่น่ะ
กี่กี่บอก มันเป็นอะไรลูก
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว บ่เกี่ยว
หัดคนใหญ่มันเป็นอะไร
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรคนใหญ่น่ะ
มันยากยากบ่ บ่
อ่า อาสามตัวอยู่ด้วยกันนะ
อืม
อืมใจ
อืมอืม
ยิ้มนะยิ้มนะ
อ่ะอ่ะอ่ะถ่ายรูป
เอาเงินถ่ายรูปนะ
อันหนึ่งสองสาม โอเค
หนึ่งสองสามน้ำอยู่บ่อนี่ไร
หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่า action เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสาม action
วันนี้ทางนี้อ่ะงั้น
action
อ่ะหนึ่งสองสามไอ้ไม่ไปบ้างไม่ไปบ้างไม่ไปขอแม่น้ำกันนะ
อย่าไปอย่าไปยิ้มยิ้มอย่าไป
นั่งนั่งนั่งลูกนั่งนั่ง
บอยไม่ไปยิ้มนี่ action หนึ่งสองสาม
ให้ให้ไม่ไปนั่งข้างทางน้องวิวไว้
action action
อ่ะวิววิว ไว้ลูกถ่ายถ่ายแบบนึงไว้จะได้เห็นเจนนี่ถ่ายได้นี่
หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่า action
เอาไว้ใส่จิงเกอร์เบลแล้วจิงเกอร์เบลเลยค่ะ
ยิ้มเด้อยิ้มเด้อสามสี่คนเด้อ
อ่ะอ่ะ
เออหนึ่ง
เด้อหนึ่ง นับให้ฮอดสามเด้อ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม action บ่เห็นหันปากไม่ไป
หนึ่งสองสาม อะไรเลยเอาไหม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอเค
ถ่ายถ่ายรูป
action
งามแท้นี่
เบื้องหน้ายัง้
โอ คือแหละ
ไงเบื้องหน้าถอดไปถอดมาอยู่อะไรเนาะเบื้องหน้าเลย
อืม
action
action
action หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม action บ่
น้องอยากกินเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อืม
action
เอาโทรศัพท์มา
น้องอยากเอ๊ะ
เบื้องหน้าเบื้องหน้าเบื้องหน้า
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม action
action เออ
อ่าโอเคปลาลุงเนาะคลิปนี้เฮากะมีอย่างไร มีหยังไม่โอเคน้ำกล่องคุณเด้อลูกบ่ได้โอเคน้ำเจ้าได้
สำหรับคลิปนี้ไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ไปแล้วบ๊ายบายสบายด
สบายดีสวัสดีเด้อสบายดีปีใหม่วัดสุขุสุคนเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ี อ่ะสบายดีลูก สบายดีปีใหม่เด้ ออยู่ดีมีแห้งนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สาธุว่าพูดละ
สาธุ โอ้ยเนาะ
ลูกเอ๋ยสาธุว่ะ